นี่ครับผึ้งอยู่นี่ครับ
สุดเลยอะ
ขออนุญาตตายายนะครับ เอาผึ้งออกให้นะครับ ถึงแล้วครับ วันนี้มาขึ้นศาลครับ นี่ครับ ผึ้งอยู่ในศาลตายายครับ เจ้าของบ้านเวลาจุดธูปนะครับ โดนต่อย นี่ครับ น่าจะต่อยตายายด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกให้นะครับ เอาตายายไว้ไหนครับ
มานี่ครับ
อ๋อตอน
ไปด้านข้างก่อน
เคลียร์เคลียร์พื้นที่ครับ
ไม่กล้ามือล้วงเข้าไป จับข้างๆ ครับนะครับ
ขออนุญาตย้ายเจ้าที่ออกครับ เดี๋ยว จัดการจับผึ้งออกให้ครับ
อุ้ย
อันนี้ชำรุดอยู่แล้ว
ผมมุงข้อครับ
ก็เอา
กันนางพญาหนีแล้วครับ
ให้มันแปะ บกไปเลย เออ
โอเค
เอาเอาขึ้นไปแปะบนหัวนั้นได้ไหม
นี่ครับอาจารย์แจ็ค กำลังตัดรวงผึ้งครับ
แจ็ครัสเซล
มือล้วงเขาไม่ถึงว่ะ
อาจารย์เอ็กซ์อาจารย์แจ็คสุดอึ้งครับ
แจ็คล้วงเข้าหน้านี่ไม่ดีหรอ
เฮ้ยตัวออกไปไหนหมดแล้ว
โดนสม็อกเข้าไป
หมออะไรล่ะ
อ๋อพี่ผมจะอยู่ข้างนอกพี่จะคุมผมไหมเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์แล้ว ล้วงล้วงช้ำว่ะ
เอาพี่
จำก็ต้องจำแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ผมว่าน่าจะออกไปทั้งยวงนะ
ไม่ออกเหนียวว่ะ
ยาวยาวนี่ถึงนี่
สุดแล้วมันก็โยกโยกคนมันอยู่ไม่ยอมหยุด
งั้นเอามีดดีกว่าพี่มีดเข้าไป
มีดเข้าไม่ได้
มีดเข้าไปเฉือนออกครึ่งนึงแล้วก็ฉีกออกมา แขกน่าจะอยู่ในหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีดเข้าไปครึ่งนึงแล้วค่อยฉีกพี่ เกินครึ่งก็ได้
ล้วงโคตรเหนียวอ่ะ
อืม
ช้ำเลยไหมรอยนิ้ว
ได้มาแล้วครับหนึ่งรวง
มีไข่ป่ะ
นี่ครับ
ใช่อันนี้ใช่พี่เปรี้ยว
ฮะ
ขอไฟฉาย
ไม่ไหวอ่ะ
หาย
สองอันเลยพี่เปรี้ยว
โอ้
ลงใหญ่ครับลงใหญ่
นี่ลงที่สองครับ
มีตัวอ่อน มีตัวอ่อน
นี่ผึ้งเด็กๆแล้ว อ้าวลงที่สามออกมาแล้วครับลงที่สาม
อุ๊ย
หมูใหญ่ดีด้วย
อืม
แน่นๆ
สุดยอด
เหลืออีกสองรวงครับอือหือ
อุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ยจะออกไงวะเนี่ย
งององอมันหน่อย
ลงที่สี่
กี่ไหม
อ๋อพอขี่ปุ๊บออกเลย
อืม
โอเค มีไข่ มีตัวอ่อน มี
มีครบ
ดักแด้ครบ
ผมหวานมันหยดใส่นี่เราสิ ขยับเข้าไปหน่อยให้
ลงที่ห้า
หมดยัง
โอ้ นึกว่าเล็ก
เล็กมันสุดนี่อะพี่หลังคา
อ๋อคามนูนใช่ ลงที่หก
เอานะโกยนะ
ๆโกยมาเลย
หมดแล้วใช่ไหมครับ
โกยแล้วโกยแล้วไม่มีแล้ว
ควันอัดไล่ออกมาเลย
อัดควันเลย
เอาเนี้ยงานโอ้มันเกาะด้านข้างว่ะพี่
พี่แจ๊คขับควันอัดมาเลยมันติดมุ้ง ควันหมด